สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวบ้านฮือฮาจับปลายักษ์หนัก 50 กิโล ได้จากลำน้ำโขงจังหวัดอำนาจเจริญ เพจเฟซบุ๊กฮักอำนาจเจริญ โพสต์คลิปที่ทำเอาชาวโซเชียลฮือฮา นั่นก็คือชาวบ้านหอบปลาตัวยักษ์ใหญ่ขึ้นมาจากลำน้ำโขง ซึ่งเหตุการณ์เกิดที่อำเภอชาชุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ในคลิปเผยให้เห็นกลุ่มชาวบ้านหรือกลุ่มชาวประมงได้หอบปลาตัวขนาดใหญ่เพื่อนำไปชั่งกิโล ซึ่งก็เป็นความหวังของชาวประมงก็คือการหาปลามาจำหน่าย เพราะถึงช่วงฤดูวางไข่ ชาวประมงก็งดการหาปลาเพื่อให้ปลาวางไข่ขยายพันธุ์ ผลปรากฏว่ามีน้ำหนักถึง 50 กิโล ถือว่ามีขนาดใหญ่มากถ้าเทียบกับปลาทั่วๆไปที่เราเคยเห็น ทั้งนี้มีการเปิดเผยข้อมูลถึงเจ้าปลายักษ์ตัวดังกล่าวไว้ว่า เจ้าปลาชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าปลาเอินตาแดงหรือปลายี่สก เป็นชื่อสกุลปลาน้ำจืดจำพวกหนึ่งในวงปลาตะเพียน เมื่อโตเต็มที่อาจยาวได้ถึง 135 เซนติเมตร ปลาตัวเมียเมื่อถึงฤดูวางไข่อาจมีน้ำหนักตัวถึง 36 กิโลกรัม โดยช่วงที่ไข่สุกพร้อมที่จะถูกปล่อยออกมาผสมกับน้ำเชื้อของตัวผู้ อยู่ในช่วงปลายปีจนถึงต้นฤดูร้อนของปีถัดมา มีการกระจายพันธุ์อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขง และที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย พบได้ที่แม่น้ำปะหังในมาเลเซียอีกด้วย เป็นปลาที่มีรสชาติอร่อยมาก จึงถูกจับจนใกล้จะสูญพันธุ์แล้วในธรรมชาติ แต่ปัจจุบันสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้ว โดยวิธีการผสมเทียม มีชื่อที่สามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงราย เรียกว่าปลาเสือ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ